สวัสดีครับ พบกับบางแสน AI Metaverse กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงระบบการ mix เสียงของผมนะ ซึ่งผมทำผ่านเจ้าตัว Maono Caster Lite ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งหน้าตาของมันก็จะมีขนาดเล็กกระทัดรัดมาก ๆ เลยนะ อันนี้ก็คือในส่วนของตัว control ของมันนะ ก็จะมี control เสียงอ่ามี control music นะ control เสียงเข้าอะไรต่างๆ เสียงดนตรี เสียงจากโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มีปุ่มนะในการที่จะเป็นเอฟเฟกด้วยนะ แล้วก็การปรับแต่งเสียงนะ มี sidechain มี loopback มี music only มี denoise นะอันนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะ denoise นะเพราะว่ามันทำให้สัญญาณรบกวนน้อยลงนะครับ ก็จะมีปุ่มหลักง่ายๆ แค่นี้เลยนะ ข้างบนก็จะเป็นตัวปรับแต่งเสียงนะ เสียงต่ำเสียงกลาง เสียงสูงนะ แล้วก็ไม่มีอะไรมากนะ ใช้งานง่ายมากเลย กับคนที่ไม่มีความรู้เลยนะ ผมเริ่มต้นจากผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ แล้วก็ผมก็ลงมือทำ ก็สามารถที่จะมาดูผลงานได้นะ ตัวอัดเสียงเนี่ยผมก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหลักเลยนะสำหรับการทำคาราโอเกะสำหรับการอัดเสียงมานะจาก iPad นะ มีการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ iPhone ได้อีกเครื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะเอาได้ สาม ช่อง ตอนนี้เหลือเอาสองช่องแล้ว เพราะว่าผมเอาเข้า iPhone ด้วยนะครับ ก็จะเป็นก็จะเป็นแบบระบบที่โอเคเลยนะสำหรับราคาที่ระดับราคาที่ไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ มีปุ่มอ่ามีปุ่มสวิตช์อ่าสวิตช์นี่คือซ้ายสุดเลย เปิดปิด ปุ่มหรี่ไฟ control นะ สามารถที่จะเพิ่มไฟนะ แล้วก็หรี่ไฟได้นะครับ และอันนี้สำคัญมากเลยครับ ยู เอส บี Type C ตัวนี้เนี่ยเป็นสายที่เอา Data ทั้งหมดนะ เข้าไปในคอมพิวเตอร์ อันนี้สำคัญมากเพราะว่าเราจะต้อง stream ออก YouTube ถูกไหมเราจะ stream ผ่าน โอ บี เอส นะนี่สำคัญมากเลยนี่คือเอาตัวระบบของ Maono เข้าไปใน โอ บี เอส และก็มีพอร์ต Output อยู่ สาม ช่อง อย่างที่เห็นเลยนะ ผมก็เอาเข้า iPhone ช่องหนึ่งนะ ก็คือช่องที่ สาม ก็จะเหลืออีก สอง ช่องที่สามารถ stream ออกได้นะ แต่ว่าไม่รู้จะ stream ไปไหนเนาะ เพราะว่าเรา stream ไปที่ YouTube อย่างเดียวนะ ยังไม่ได้ stream ไปที่ตัว Facebook หรือว่าระบบอื่นๆนะไม่ไม่ได้ stream นะ ดังนั้นก็จะมีแค่ช่องนี้นะที่ใช้นะเป็น Output ช่องที่ สาม นะที่ใช้นะครับ ส่วน Output ตัวนี้นะเป็นการมอนิเตอร์นะมอนิเตอร์เสียงนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะไม่ต้องเสียบก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้สำคัญครับ Music Input เนี่ยก็คือเอาสัญญาณจาก iPhone เข้า นี่สำคัญนี่คือต้องใช้นะครับ ตัว Headset นี่ก็คือการมอนิเตอร์เสียงนะได้ทำได้เหมือนกับตัว Output เลยนะครับ ส่วนไมค์เนี่ยมันจะเสียบไมค์ได้ สอง ตัวนะครับ ซึ่งผมใช้ไมค์ตัวเดียวเสียบอยู่นะ ถ้าเกิดว่ามีการจัดรายการแค่ สอง คน ถ้าจัดรายการแค่ สอง คนนะ เพียงพอนะตัวนี้นะ เอาไปใช้งานได้เลยนะ กับราคาไม่เกิน สามพัน บาท คุณสามารถใช้ระบบของ Maono ในการจัดรายการได้แล้วนะ ซึ่งผมก็ทำให้ดูอยู่นะครับ สามารถที่จะเอาคนทางบ้านโทรเข้าโทรออกนะ เป็นรายการสดได้อะเอางี้แล้วกันนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมก็หาทางอยู่ว่าเราจะทำรายการสดตรงนี้อย่างไรนะ ก็ได้คำตอบแล้วว่าสามารถที่จะใช้ระบบของ Maono Caster Lite ตัวนี้ได้เลยนะ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ สามารถที่จะทำได้ อ่า ต่อมานะ ก็จะเป็นด้านข้างของมันนะ ก็ดูความบางนะ มันก็มีความบางที่ ถ้าเกิดว่ามันเป็นระบบเล็กๆอ่ะ เหมือนเหมือนช่องเล็กๆอ่ะ YouTube ช่องเล็กๆ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ คุณก็ซื้อเจ้าตัว Maono ตัวนี้นะมาใช้ และคุณก็สามารถที่จะสื่อสารกับคนที่อยู่ทางบ้านได้ ไม่ว่าจะเป็นการต่อไปที่ Clubhouse หรือว่าการให้โทรเข้าโทรออกผ่านโทรศัพท์เลย หรือว่าจะโทรผ่านแอปพลิเคชัน Facebook ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในโทรศัพท์เนี่ย มันสามารถที่จะเอาเสียงนะดูดเสียงเข้ามาใน โอ บี เอส ได้หมด ถ้าดูดเสียงเข้ามาใน โอ บี เอส ได้ทุกอย่างก็จบนะ ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลยนะครับ นี่คือความบางของมันนะ ความบางของมัน อ่ะ อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเอามันลงมานะ จากข้างบนตะกี้ผมวางไว้บนแก้วเนาะ เอามันลงมานะ ก็หน้าตาของมันก็จะประมาณนี้นะ ใช้งานง่ายแล้วก็สวยงามมากๆเลย ผมว่าเหมาะกับมือใหม่อ่ะนะ ใครที่เป็นมือใหม่ผมว่าเหมาะมาก สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะ ผมว่าเจ้าตัว Maono Caster Lite ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากนะ สำหรับการที่คุณเป็นมือใหม่แล้วคุณก็ไม่อยากลงทุนเยอะ แต่ว่าต้องการสร้างช่อง YouTube ผมแนะนำเลยนะ เพราะว่าอุปกรณ์ที่ผมหามาเนี่ย ก็จะต้องเป็นอุปกรณ์ราคาถูก ผมไม่อยากใช้ของแพงอะนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะ มันจะมีคนมาดูหรือเปล่า มันจะมีสปอนเซอร์เข้าหรือเปล่า แต่เราจะต้องทำออกมาให้ได้ก่อนนะ ทำระบบเบื้องต้นเหมือนกับทำ prototype อะทำ prototype ของ channel นี้ออกมานะ ทำให้มันได้ก่อนนะ เพื่อที่จะดึงดูดผู้คนให้เข้ามา วันนี้เราก็มารีวิวเนาะเจ้าตัว Maono นะ เพื่อที่จะให้เห็นภาพของการทำงานนะว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านนี้เลยนะ ทางด้านการ mix เสียงเลย คุณจะสามารถที่จะทำช่องได้ไหม อันนี้สำคัญมากเลยนะ เพราะว่าคนที่ร้องเพลงเก่งๆนะ คนที่แบบมีคนดึงดูดเยอะเนี่ย ก็จะไม่รู้ทางด้านเทคนิคนะ พอไม่รู้ทางด้านเทคนิคก็น่าเสียดายนะที่คุณจะไม่ทำนะ ถ้าเกิดว่าคุณมีคนติดตามเยอะเนี่ย มันก็เป็นช่องทางหนึ่งสำหรับการทำธุรกิจละ ถูกไหมฮะ ดังนั้น ดังนั้นสิ่งที่คุณควรที่จะต้องทำก็คือคุณต้องคิดแล้วว่าคุณจะทำยังไงนะ ให้มันกลายเป็นช่องของตัวเองให้ได้นะ เพราะว่า YouTube เนี่ยมันเปิดกว้างนะครับ โอเคนะ วันนี้เราก็จะมีเรื่องของ Maono มาคุยกันนะ แล้วเดี๋ยวไปติดตามกันนะว่าวันเสาร์เนี้ยคลับเหงาเหงาเอ้ยไม่ใช่คลับวันเสาร์ของคนเหงาเหงาของผมเนี่ยจะมีคนมาติดตามไหมนะ ก็เดี๋ยวเรามารอรุ้นกันนะ ว่าจะสนุกแค่ไหน